ได้ข่าวว่ามีอุบิเหตุนะคะที่ท้ายสวนค่ะ ลูกหลานทุกคนค่ะ เอาฟังไปไหน เอา อะไรยังไง ติดลมตรงไหน อะไร อะไรอ่ะโอ้ย อุ้ยแล้วมาตรง
นั่นน่ะมีแผ่นไม้ไหม
เดือดร้อนกันไปทั่ว
นู่นก็ได้ในในตรงนู้นก็ได้
หาอะไรอ่ะ
แผ่นไม้รองไว้พี่ได้อย่างนี้
นี่ไงเอาหญ้านี่แหละ ได้ไหม
อ่ะลอง
เอาลองดู มาลงมาโอ๊ตมาช่วยเข็น
ใครจะลองหมุนมา
อย่าแต่อย่ามาเข็นตรงนี้นะ
ตรงล้อไม่ได้
โคลนกระเด็นใส่นะ
อ๋อล้อมันจะเด่นใช่ไหม
อะไรวะ เฮ้ยรถพวกรถตู้นี้มันติดลมง่ายเนาะ
มันขับเคลื่อนสองล้อใช่ไหม
เออใช่
เอาฟางฟางมาถือพวงมาลัยดีกว่า
ฮะ
ฟางมาถือพวงมาลัย ฟางกระปุกเป็นไหม
ไม่ต้องกระตุกมันติดเครื่อง
ไม่กระปุกกระปุกขับเกียร์กระปุกเป็นไหม ไม่เป็น
อ๋อไม่เป็นไม่เป็น
อ๋อถ้างั้น
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ระวังมันกระเด็นใส่นะ เย้ ใครถมมาเนี่ย โอ้ย ไม่ไม่รู้เป็นเพราะรถหรือว่าเป็นเพราะถนน ตายตาย เข็นกันไม่เว้นแต่ละวัน คุณแม่อยากไปเที่ยวเดี๋ยวพาทัวริงออกเลยนะคะ คุณแม่อยากไปเที่ยวแล้วไปเลยไปเลย
ไปพ่อพี่ใหญ่แหวน
เดี๋ยวพาไปกินข้าวหลามอร่อยอร่อย
ไปเตรียมตัว เตรียมตัวออกเดินทางได
เมื่อ้วานหนุ่มนั้นก็มาแก๊งโตโยต้าไม่รู้ว่ามาจากไหน เมืองกรุงไม่เหมือนทุ่งบ้านป่า เมือง
โอ้ยเก่ง
ทุ่งบ้านป่าคนรู้
อย่าชมนะ <laughs> อย่าชม เอารถแม่ไว้นะลูก ท้ายรถแม่เอาเก็บไว้นะ
ถนนไม่ล่อเป้าจริง
เออเกิดชนขึ้นมานี่ประกันจะรับผิดชอบไหม
มาไกลแสนไกล
นั่งตักพ่อแหวงเลย
ไปกันไม่เยอะใช่ไหมคะ
ไม่เยอะครับ
อ่ะ
ตอนนี้ต้อง
โอ้โห มันอะไรเนี่ย โอ้ โอ้โห ต้องออกรถบัสแล้วมั้ง
โอ้โห พูดอ่ะ เอ้ย
จะได้ไปเที่ยวโรบินสัน เสียงใสแจ๋วแจ๋ว
เสียงใสคักได้ไหมยายท้องนาคเนี่ยเนาะ
ยิ้มแต้เลย
เออถูกใจถูกใจ
แต่ว่างานรักได้
เอาชวนลูกชายคนโตด้วยไหม
พี่โน
หลับ
จะได้ไปกอดคุณแม่และยาย
อ๋อไม่อยู่ไม่อยู่ อ้าวนี่ถึงบ้านนี้พอดีเลยนะ
กศน.ตำบลบ้านกุ่มอำเภอเมืองเพชรบุรี
อ๋อ
ที่นี่เขาเรียกว่าบ้านกุ่มนะคะ
บ้าน
บ้านกุ่มเนี่ย เขาบอกว่าถ้ามาต้อง ต้องมาหาอะไรกินที่บ้านกุ่มก่อน
เดี๋ยวท้องหน้าบอกกินข้าวอิ่มแล้ว
แม่หิวไหม
เอาไม่ดื่มน้ำแม่
กินข้าวแล้ว
ดื่มน้ำแล้ว
เมื่อวานมา survey แล้วแม่
เห็นป่ะ แต่มันจะมีข้างหน้าโน้นนะเยอะ
หมดแล้วมีแค่นี้
โซนนี้ เห็นป่ะ เออ เดี๋ยวโน่นมันมีร้านสองสามร้านอยู่ตรงโน้นที่เยอะๆอ่ะ
วันนี้ต้องไปทำฟันให้เรียบร้อย
คน
แล้วเดี๋ยวเสร็จจากโรบินสันแล้วกลับมารับเราแล้วกันนะ
เราจะส่งผู้สูงวัยที่ร้านทำฟันนะฮะ
ไม่ใช่ หมอแนะนำให้ไปอุดฟันเพราะว่าไปเจอฟันผุใกล้รากฟันถ้าไม่อุดเดี๋ยวมันจะเสียฟันได้ จัดการซะหน่อย
คุณรัชนีเขาจะพาพ่อแหวงมากิน ข้าวหลาม
ไปยายแหวงไปยายแหวงล่องผู้เดียวก็ได้มาคุณ มา มาลงมา รู้ยังเนี่ยรู้ชะตากรรมไหม
ข้าวหลาม ไม่
ไม่อยากกิน
ไม่อยากกินวันนี้ไหม
หันหน้านี้
ข้าวหลามบ่พอคืบเดี๋ยวเดี๋ยวซื้อมาให้กินลองดู
ข้าวหลามไม่พอคืบ
โอ้พ่อใหญ่แหวงมานี่แล้ว เฮ้ย อันนี้เขาไม่มีขาย
เอา เอาไม่แต่กระบอกเปล่า
เขาวางไว้เฉยๆวางหลอกทำไมอ่ะ
ไม่แต่กระบอกเปล่าอ่ะพ่อ โอ้ย
ผิดหวังมาก
แปลว่าวันนี้เขาหยุดเหรอ
นี่ก็จะบอกเหมือนไม่มีไฟ
เหมือนไม่มีไฟใช่ไหมโอเคงั้นไปร้านข้างหน้า
เอองั้นไม่ต้องเอาข้าวหลามหรอกเอาที่ดินตรงนี้แล้วกัน
ซื้อวัวเลย
ซื้อวัวไหมพ่อ
ซื้อเลย
ซื้อเลย
ฮะ
วัวเลยวัวตัวผู้วัวตัว
พ่ออยากได้วัว
พ่อแหวงจะ
วัวตัวเล็กเกิน
พ่อแหวงจะเอาไปเลี้ยงที่ไหน
ต้องไปเอาโน่นต้องไปเอาไอ้ศรีสะเกษ
โอ้ย
ตัวเล็กเกิน
โอ้ยอ้อยเขาสวยอะพ่อ เอามันเลิกขายแล้วมันจะวางโชว์ทำไมวะเนาะ ตลกกันเนาะ
เขาน่าจะหยุดอะ วันเสาร์อาทิตย์หยุด มันดังไงภาพบ้านกลุ่มเนี่ยเขาดังเรื่องข้าวหลาม
แล้วนี่ล่ะ
อ่าร้านนี้น่าน่าจะมี
มีวางกระบอกหลอกด้วย
เออวางกระบอกหลอกเพื่ออะไรอ่ะ
เดี๋ยวถามก่อนอย่าเพิ่งลง มีข้าวหลามขายใช่ไหมคะ โอ้ยได้กินแล้ว
ค่ะขาวดำจ้า
ขายยังไงคะ
สามกระบอกร้อยค่ะ
เอาสีขาวหรือสีดำตา
โอนได้นะคะ
เอาปนปนเอาเอาดำสองเอาขาวหนึ่ง
เอาคนละกระบอกเลยไหม
อ่ะปืนเหรอ
ข้าวหลาม เอาคนละเล่มไหมล่ะ
มีดเหรอ
หนังสือ
พอไหมหนึ่งชุด มีใครมีใครกินอีกไหม
เออเอา
เอาข้าวเหนียวดำอีกสาม
ชิมก่อนนะจะถ้าอร่อยเดี๋ยวจะเอากินเยอะนะไม่กลับพาไม่พากลับมาอีกแล้วนะ
ข้าวเหนียวดำอีกสาม
อ่าเราเปิดดิพี่ลิงพี่เล็ก
คุณพี่ ที่นี่ดังเหรอ
ข้าวหลามนี่เมืองข้าวหลามนี่บ้านกลุ่มดังอยู่พี่
ดัง บ้านกลุ่มดังเลยใช่ไหมเออ
กระบอกใหญ่ กระบอกใหญ่เท่าไหร่จ๊ะ
สามสามอันร้อย กระบอกใหญ่สามอันร้อยกระบอกเล็กยี่สิบ
อ่ะ
อ้ายนี้มาขายข้าวหลามย่ำบุญ ซอยอุดหนุนในลาบังข้าวหลาม
น้องก็ขายแตงโมลูกงามงามจับดูตามสบายไอเลือกเอา
ข้าวหลามอ้ายใหญ่เงาเฮาแขน
ป๊า
ใหญ่สำแขนของอ้ายแซบกว่าเขา บังกำลังพอดีเด้อเจ้าเก่า รับรองแซบกว่าเขาทั้งเงาใหญ่
อืม อร่อยขึ้นอีก
อ้าวไวไวเรเข้ามาจะแตงโม
เอาชิมแล้ว
อร่อยมากเลย
ลูกโตโตแดงใจวายหวานเด้อพี
ไม่พามากินแล้วนะพ่อใหญ่แหวง
่
ขัดเขาสีอย่างดี
อร่อยนะ
ดูสิบังสำแขนเด้อใน
น้องมีนี่แตงโม
ห้ามกินในรถเดี๋ยวมันหก
อ่าข้าวหลามจะหกเหรอคะ ข้าวหลามบ้านพี่เล็กหกได้เหรอ โอ้ยหนุ่มเมืองกาญเอ้ย
ไปเซเว่นก็ไม่ให้กิน
อ่าเซเว่นมีอะไรหกอะคะ อ่านี่ไงพ่อหนึ่งกระบอกเป็นไงอร่อยหมดภายในพริบตา ถ้าไม่พอเนี่ยต้องวนรถมาซื้อนะตา
เพราะ ไม่พากลับมาอีกแล้วนะ
เอออร่อย เอาอะไรอ่ะพ่อให้อีกอ่ะโอ้ให้ลูกกินอีก
ปาดปาดปาดข้าวหลาม ปาดละปาดปาดข้าวหลาม บังกะงามละคนขายกันหลอ คือสิเต็มคำบัดยาม
ข้าวก็นุ่มดี
เขาทำอร่อยนะแม่ แม่ต้องชิมแม่ต้องชิม นุ่มใช่ไหมเห็นไหม นุ่มข้าวนุ่ม คุ้มค่ากับการวนรถมานะ นุ่มข้าวข้าวข้าวเหนียวหลามนุ่มไหม แล้วก็ทำยังไงให้ข้าวนุ่มขนาดนั้นนะ
เอาอีกเปล่าเอาอีกเปล่า
<laughs> ไม่ได้เดียวไม่ซื้อฝากแม่เหรอเดียว
เออ
อ่ะเสียใจด้วย
ฝากยายเพชรเปล่า
นี่แหละพามา พามาดูของดีเมืองเพชรบุรี
พ่อ ดูนี่เขาทำข้าวหลามดูไม้ไผ่ดิ
นี่แต่ละบ้านเขาก็จะเตรียมไม้ไผ่ไว้อย่างนี้นะคะ ข้าวหลามบ้านกุ่มเพชรบุรี เห็นไหม ระหว่างนี้แล้วก็
อร่อยดีนะ
ไม่หวานมากนะพี่เล็กนะ
ก็ไม่ผิดหวังนะอร่อยดี
อืม
ผิดหวังมากเลย
ร้านร้านแรกเป็นไงคะ
เอาข้าวหลามกระบอกเก่าๆมาตั้งโชว์โอ้ย
เขาไม่ขาย
เสียค่าผ้าเบรกไปตั้งเยอะ
ป้าเบรกคุณเปลืองขนาดนั้นเลย
เออ
อร่อย แนะนำ แนะนำบ้านกุ่ม มายังไงไม่รู้นะจำไม่ได้แล้วเปิด จี พี เอส อย่างเดียวเลย ติดอยู่ในตัวเมืองเพชรบุรีนี่แหละค่ะติดกันเลย นี่ค่ะเนื้อจะนุ่มๆ
พ่อใหญ่แหวงชิมหรือยัง แซ่บปะล่ะ
ใช้ได้ไหมพ่อ หวานเกินไปวะสั่น เอาไหนดีเฮ้า
โอ้ยพ่อใหญ่แหวงสิมันก็มันก็หวานแหละ
พ่อเมืองเมืองน้ำตาลเมืองน้ำตาล เมืองเพชรเมืองเพชรน้ำตาลเขาเยอะ
<laughs>
อืม โอ้ย
แหมทีอย่างนี้
ออกมาจากปากตะแหวงนะคะห้ามให้กินหวานไงวะซะ รู้จักดูแลสุขภาพเหรอได้บ้างเนี่ย ใส่ถั่วน้ำดีแล้วพ่อ รสหวาน อุดฟันเรียบร้อยแล้วค่ะ โอ้โห มันไปผุตรงใกล้ๆรากฟันค่ะหมอก็เลยอุดยากนิดนึงทำนาน ทีนี้ หมู่เฮาชาวคณะก็ไปห้างกันสิคะ เป็นชั่วโมงแล้วเนี่ย เราต้องยืนรอรถตรงนี้ ตรงนี้เป็นเขาเรียกว่า แยกถนนคีรีรัตยานะคะ จะไปจอดอะไรตรงนู้นเล่าอยู่ตรงนี้ อ้าวเป็นไง
โอ้ ย
โอ้หมดไปเท่าไหร่แม่ หมดหลายบาทอยู่
หมดหลายบาท
หมดหลายบาทอยู่ เออ อ๋อถึงแล้วคณะช้อปปิ้ง โอ้โหทุกคนกลับมาด้วยเสื้อใหม่หมดเลยเหรอ
หมดทุกคน
โอ้ โห
เป็นยังไงเป็นยังไง
แต่เสื้อหล่อทุกคนยายซื้อให้ปะเนี่ย หรือซื้อเอง อ๋อพ่อซื้อ <laughs>
ดู อะ
อืมค่อยๆเดินค่อยๆเดิน
อะไรอ่ะ
ไหนอะเสื้อใหม่พ่อ
นั่นอะไร แล้วนี่อะไร
นี่ โอ
อ่าพ่อแหวงอ่าพ่อแหวง
้คุณตาเสื้อสวยสวยสวยสีสวย
เออ
ใส่สบายสบาย
อ่า
คุณกำภูคะไปเกงขาขาสั้นสีดำไม่ใช่เหรอคะ
ใช่ขาสั้นสีดำอยู่ในถุงค่ะ
อ่ากลับมาเป็นสีครีมนะคะ
มันไม่มีกางเกงขาสั้นใช้ไง
อือ
เอาของคุณยายทองนาคเนี่ยเอามาโชว์ไฮไลท์สุดเอาของ
ไฮไลท์สุดอย่าบอกเป็นชุดห่ออกนะแม่
เออ ไหนยายทองนาคอันนี้เหรอ ไม่ใช่เหรอ่
ไม่ใช อันนี้ของ
นั่นนั่นดู
ไหนของคุณยายโอ้โห
ดูนะ ดูเขาซื้อเสื้อนะ
สีสวยมาก
ซื้อเสื้อลายเดียวกัน เอานี่ก็ของใคร ยายทองนาคอีกเอา นี่เอาให้เขาหนู่นน่ะถือเข้าไปลูกอ่ะ อันไหนอันนี้ยายทองนาควางตรงนู้นตรงนู้น
อุ้ยสวยแม่สวยสวย
ให้พ่อแหวงวิจารณ์หน่อยจ้ะนี่ นี่ยายทองนาค
สวยมากเลย
ยังไม่หมดค่ะ ยังไม่หมดค่ะ นี่อีก
นี่ก็ยายทองนาคพ่อแหวง
โอ้โห
เบิงเบิง
นี่อีกค่ะ นี่อีก
อันนี้ก็ยายทองนาคอ้าวอ้าวเข้าไป
ดำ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 อันนี้ของใคร
เอ อ
ของคุณรัชนี
อ๋อ
เออ
ขอบคุณค่ะอันนี้ใครจ่าย
เออ
แม่เหรอโอ้
ยายทองนาค
<laughs> ไม่กล้าบอกว่าตัวเองจ่าย <laughs> กลัว อุ้ย
สามตัวสวยกว่านี้
อุ้ยมันเป็นสม็อกเหมาะกับใส่กางเกงยีนก็ได
ไม่ทั้งทั้งห้างนั้นนะพี่รัฐใส่ได้หมด
้ เอ ออุ้ยขอบคุณค่ะ
<laughs> มันตัวเล็กอะ
ขอบคุณค่ะคุณแม่ ขอบคุณค่ะ
นับตั้งแต่วันนี้ไป ขอมอบหัวใจไว้ที่บ้านนาเรา ดูแลพ่อแม่แก่เฒ่าทดแทนคำข้าวที่เลี้ยงเรามา ตั้งใจแน่นหนักคือตอบแทนคุณบิดรมารดา ชีวิตน้อยๆของข้าไม่ปรารถนา ไปมากกว่านี้ กินข้าวรวมพาพร้อมหน้าพร้อมตาครอบครัวอีกครั้ง แววตาเต็มด้วยความหวังรอยยิ้มเฮฮาประสาบันบาน พื้นดินแห่งนี้แม่ธรณีคุ้มครองป้องกัน อวยพรให้ลูกให้หลานเหนียวแน่นผูกพันดังปั้นข้าวเหนียว
นับตั้งแต่วันนี้ไป ขอม